สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ครับกะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาขอตัวเลขครับ เป็นของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับสำหรับเซียนนอนนาครับ ครับเพิ่นก็เพิ่งได้เสร็จจากภารกิจของเพิ่นแล้วครับ เพิ่นก็ได้ให้ตัวเลขมาแล้วครับสำหรับมื้อนี้ครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาก็ดีมาตลอดแล้วครับของเพิ่นครับ บ่ว่าเป็นเลขวิ่งเลขรูดครับเพิ่นก็ห่างหายไปประมาณสองงวดแล้วครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็เข้ามาปกติแล้วครับเพิ่นก็ว่าเอาไว้หม้องเก่าละสำหรับตัวเลขครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ เป็นตัวเลขของลาวเด้อครับเด้อครับมื้อนี้ครับมีวัน ที่สิบเก้า วันที่สิบเก้าก็เป็นวันพุธเนาะครับเนาะครับ ครับเดี๋ยวเขาไปเอาตัวเลขกันครับ ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาดนี้ครับ ครับเป็นของเซียนนอนนาครับออกมาแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับเพิ่นก็เสร็จจากภารกิจของเพิ่นแล้วล่ะครับ ครับ บางได้หันเพิ่นก็ยากภารกิจของเพิ่นครับ ครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ ตัวเลขของเซียนนอนนางวดประจำ เป็นลาวเนาะครับเนาะลาวพัฒนาครับ ตัวเลขงามๆสวยๆงามๆเอามาตอนมาฝากด้วยครับเด้อครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ สำหรับเซียนนอนนาครับ ครับลาวพัฒนาวันที่ วันที่สิบเก้า ลาวพัฒนา วันที่สิบเก้า ครับเพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าไทยว่าลาวเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่น มีนาคมหกแปด เลขก็บ่หลายครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับสำหรับรูดครับวิ่งรูด เอารูดไปเลยครับเพิ่นว่าครับ รูด สำหรับเลขรูด ครับเซียนนอนนารูดไปที่หนึ่งครับ หนึ่งนะครับเด้อครับหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ครับ สำหรับเลขวินก็มาให้มาคือเก่าล่ะครับ ก็มีมาคือเก่าเลขวินครับ ก็สำหรับเลขวินมันก็วินไปที่เก้า เก้าสอง ศูนย์หก ครับอันนี้เป็นเลขวิน เลขวินมีอยู่สี่ตัวครับ สำหรับเลขวินของเพิ่น อันนี้เป็นเลขวินนะครับ วิน วินเนาะครับเนาะครับวินครับ ลูด ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาครับอย่าลืมวัน มื้อนี้วันที่สิบเก้าล่ะครับวันที่สิบเก้าวันพุธ อ่ะมาเบิ่งเพิ่นจับคู่มาให้ครับ จับคู่ก็งามยุ่นครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับเนาะ จับคู่มากับตัวใดแน่ล่ะนี่ ศูนย์สองศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ครับมีหกคู่ครับ สำหรับจับคู่เพิ่นจับคู่ไปที่ศูนย์สอง ศูนย์สองครับ มักกะจัดเด้อครับเด้อครับขัดกะผ่านศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ตัวสุดท้ายศูนย์ ไปศูนย์อย่างเดียวครับ ก็อีกชุดหนึ่งเป็นหนึ่งครับที่นี่ครับ ก็มีหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งหก ตัวสุดท้ายก็หนึ่งศูนย์แหละครับ หนึ่งศูนย์นะครับเด้อครับ หนึ่งศูนย์ ชุดนี้เพิ่นให้มาเป็นเลข สองตัวเออสามตัวครับสามตัวมากกับมีครับ กับเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ เลขสามตัวนะครับเด้อครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ครับ ศูนย์ สอง สองครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของ สุดของเซียนนอนาครับลาวพัฒนาครับ เป็นลาวพัฒนา เดี๋ยวปกติกลมให้เนาะครับเนาะครับ เซียนนอนา ครับเป็น ภารกิจเป็นก็เรียบร้อยครับ เข้าหมวดคำนวณกับคำนวณต่อไปเนาะครับเนาะครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ พี่น้องผู้ใดชื่นชอบในตัวเลขของลาวพัฒนาครับ ครับ เพิ่นรูดไปที่หนึ่งกับศูนย์ กลมเด่นครับ กลมเด่นเป็นหนึ่งครับ กลมเด่นหนึ่ง ร่องก็คือศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองเป็นตัวร่องครับ ครับมีแค่นี้ครับ สำหรับเลขสามตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์ มันว่าเลขเป๋าเด้อครับชุดงวดนี้ เป๋าสิมาครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนางวดประจำวันที่สิบเก้า หลุดไปที่หนึ่งกับศูนย์ครับ กลุ่มเด่นหนึ่งครับ สำหรับเลขวินครับสี่ตัวนั่นครับจับเอาเด้อครับเด้อครับเพิ่นบ่ให้หนึ่งมา เพิ่นบ่ติดหนึ่งมาเพิ่นติดแต่สองมาครับ เก้าสองศูนย์หกครับเอาไปพิจารณาเบิ่งมักเลขวินก็จับไปครับ ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งสองหนึ่งหก หนึ่งศูนย์เหรอครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองครับอันนี้เป็นตัวเลข ศูนย์สองสองครับศูนย์สองสองเพิ่นว่ากันเบิ้ลไว้ครับ เบิ้ลเพิ่นก็มี ครับเลขเบิ้ลเพิ่นก็ให้มาอยู่ครับเลขสามตัวครับ สามตัวเลขสองตัวบนล่างว่าไปครับ ครับชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงครับ สำหรับพี่น้องผู้ได้มักล่ะครับ ผู้คัดกับผ่านนะครับทางช่องก็เสนอเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ชุดของเซียนนอนนาครับเอาไปจับไปบายเบิ้งไปพิจารณาเบิ้งครับ ใกล้กับตัวใดแน่ของข้าเจ้าครับ บางทีบางที่ เอฟ ซี ก็สิมีตัวเด็ดๆเด่นๆนะครับเนาะครับ เด็กสวยๆงามๆเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อครับมื้อแรงสองทุ่มครับ สองทุ่มครึ่งครับเอาไปชกไปมานไปลำไปรวยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทั้งช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสุขโชคมันมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ